สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนทวีปอเมริกาใต้นะครับซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะในเวลา 7:30 น.หรือว่า 7 โมงเช้าครับตามเวลาของประเทศไทยในวันที่ 15 หรือว่าวันศุกร์นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมทัพแซมบ้าบราซิลพบกับทีมชาติจอมโหดอุรุกวัยนะครับทีมอันดับที่ 1 กับอันดับที่ 4 นะครับซึ่งโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นคู่ที่ปิดท้ายนำรายการของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ เราลองดูผลการพบกันที่นัดล่าสุดนะครับต้องย้อนไปที่ในปี 2020 หรือว่าที่ผ่านมาครับฟุตบอลโคปาอเมริกานะครับทีมชาติอุรุกวัยแพ้ทีมชาติบราซิล0-2 นะครับ เราลองดูฟอร์มนัดล่าสุดในรายการนี้ของทั้ง2ทีมนะครับทีมชาติบราซิลครับถือว่านัดล่าสุดนะครับทำได้จืดชืดคือเสมอกับทีมชาติโคลอมเบีย0-0ในการไปเยือนนะครับส่วนทีมชาติอุรุกวัยนะครับ ไปเยือนเช่นกันครับแพ้ทีมชาติอาร์เจนตินา0-3นะครับ เราลองมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับ เราเริ่มที่ทัพแซมบราบราซิลของกุนซือติเต้ครับเทรนเนอร์ ต้องเจอปัญหาเพิ่มเติมเมื่อกองหลังอย่างแอร์แดเมลิเตานะครับของมาดริดที่ได้รับอาการบาดเจ็บในระหว่างเกม ซึ่งถือว่าตอนนี้ทำให้แนวรับของเจ้าบ้านนะครับ มีตัวเลือก ในการ คู่เซนเตอร์ที่ถือว่าพอสมควรพวกมากินยอสเดียโก้ซินวาน่าจะได้ลงเล่นด้วยกันนะครับส่วนนักเตะคนอื่น ถือว่าไม่น่าจะ ที่รับบาดเจ็บหรือว่ามีอะไรครับอย่างเช่นพวกราฟินญาเนม่าลูคัสปาเกต้าน่าจะลงสู่สนามให้กับทีมนะครับ ส่วนทีมจอมโหดอุรุกวัยของกุนซือออสการ์ตาบาเรส ถือว่ากุนซืออย่างเสือเฒ่านะครับการที่แพ้อาร์เจนตินาแบบราบคาบคือ3-0เนี่ยข่าวดีนะครับของทีมจอมโหดจะได้โรดิโก้เบนตากูนะครับห้องเครื่องตัวเก่ง ที่ได้รับ ผลโทษแบนกลับมาครับส่วน แนวรับอาจจะ drop อย่างเช่นพวกเซบาสเตียน โคอาเตสและส่งโกดินกับ โรนันอาเมโลลงมาเพื่อร่วมทัพส่วนคู่หน้าเป็นลุยโซเลสกับไบรอันโรดริเกส และยังมีเอดิสันคาวานี่ที่เป็นตัวสองแทรกให้กับทีมด้วยนะครับโอ้โห ซึ่งถือว่าอุรุกวัยมาถือว่าฟอร์มค่อนข้างกระท่อนกระแท่นพอสมควรนะครับ เรามาดู line up นักเตะที่เข้าจะลงสู่สนามให้กับทีมครับมาเริ่มกับที่ทีมเจ้าบ้านอย่างทีมแซมบ้าบราซิลของติเต้นะครับมาด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซองเบเกอร์นะครับคู่กลางเป็นดานิโลนะครับ กัปตันทีมมาร์กินอสเดียโกซินวาและก็อเล็กซานโดนะครับคู่กลางเป็นฟาบิโอคู่กับเฟส คู่กลาง3คนคือราฟินญาเนมาลูคัสปาเกต้ากองหน้าตัวเป้าเป็นกาเบรียล บาโบซ่าที่จะลงล่าตะข่ายให้กับทีมนะครับ ส่วนทีมชาติอุรุกวัยนะครับมาด้วยระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นเฟอร์นันโด มุสเลล่านะครับกองหลัง 4 คนคือ นายอิตัน นันเดสนะครับโรนัน อัลเกโรนะครับเดียโก้ โกดิน มาติอัส วินยาคู่กองกลาง 3 คนคือโรดิโก เบนตากูนะครับเฟเดริโก อัลบาเด มาติอัส เบโนซิโอนะครับ คู่กองหน้า 3 คนคือเดียโก้ เดลาคุส ลุยส์ โซเลสแล้วก็ไบรอัน โรดริเกสที่จะลงล่าตะข่ายให้กับทีมนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับทัพแซมบ้าบราซิลต่อ 1 ลูก ถือว่าตอนนี้นะครับบราซิลน่าจะเล่นแค่ประคองเนื่องจากได้ผ่านเข้ารอบการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ไปอย่างที่เรียบร้อยนะครับจึงไม่แปลกที่จะเล่นแบบประคองส่วน ทีมชาติอุรุกวัยครับถือว่าต้องเล่นให้สมราคาแล้วก็มีแต้มให้ทิ้งห่างพวกทีมอันดับ 5 อันดับ 6 ให้มากนะครับ ส่วนสถิติ การค้าของบราซิลคือ 11 นัดติดต่อกันที่เล่นในบ้าน แล้วก็อุรุกวัยถือว่าไม่อยู่ในฟอร์มที่มากนักและถือว่าอุรุกวัยนะครับสามารถเอาชนะบราซิลในหนเกมหลักศูนย์ที่เจอกัน ดังนั้นถือว่า บราซิลต่อ 1 ลูกเนี่ย ทัพจอมโหดถือว่าเป็นรองเยอะพอสมควรถ้าเทียบต่อตำแหน่งถึงแม้ว่าจะมีพวกลุยส์โซเลสอะไรก็ตาม แต่ทัพแซมบ้าบราซิล ชั่วโมงนี้นักเตะเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือว่าในลีกที่ดังหลายๆทีม โค้ชเตี้ยยังมองว่า 2-0 นี่มาแน่นอนนะครับบราซิลมีใจทำกำไรอย่างแน่นอนนะครับในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามี 3 ช่องทางให้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Master Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ ฝากไว้นะครับทัพเซเลเซาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านนะครับ ทัพแซมบ้าบราซิลไม่มีผิดหวังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม